ณ บ่อน้ำแห่งหนึ่ง ในนั้นมีกบมาก และก็มีวัวตัวหนึ่ง ซึ่งวัวตัวนี้กำลังมาหาน้ำกินที่บ่อน้ำนี้ และได้เอาเท้าเหยียบลงไปในบ่อน้ำนี้ ไปโดนกบตัวน้อย ได้ตายคาเท้าของแม่วัวตัวนั้น และทีนี้แม่กบก็ร้องหาลูกตัวนั้น แต่ลูกตัวนั้นก็ไม่ยอมตอบ จึงไปถามพี่ชายกับน้องสาวว่าเห็นน้องเธอไหม แต่พี่ชายกับน้องสาวก็ได้ตอบว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง ซึ่งตัวใหญ่มากได้เหยียบน้อง ตายแล้ว แม่กบได้ยินเช่นนั้น แม่กบจึงทำตัวใหญ่แค่ไหนหรอ ใหญ่แค่นี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใหญ่เท่านั้นมันใหญ่มากกว่านี้ แม่กบก็เลยทำตัวใหญ่ขึ้นอีก ใหญ่แค่นี้ไหม ไม่ใช่ ใหญ่อีก แม่กบก็ทำตัวใหญ่ขึ้นนั้นอีก ใหญ่แค่นี้ไหม ไม่ใช่ ทำตัวใหญ่อีก ใหญ่แค่นี้ไหม ไม่ใช่ ในที่สุด แม่กบก็ได้พองตัวจนตัวระเบิด แล้วก็ได้ตายลง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทำอะไรเกินตัว
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ